นิทานจีนเรื่องมียศศักดิ์จึงรักนับถือ เว่ยซนเป็นบัณฑิตหนุ่มที่มีความรู้ความสามารถ เขาเดินทางไปยังเมืองหลวงของแคว้นลู่เพื่อสมัครเข้ารับราชการในราชสำนัก แต่ทว่าเวลานั้นยังมีสงครามเกิดขึ้นอยู่ตามชายเขตแคว้นอยู่เนืองๆ ในราชสำนักจึงให้ความสำคัญแต่เรื่องเสาะหาแม่ทัพนายกองมากกว่าจะสนใจบัณฑิตหนุ่มคนหนึ่ง เมื่อถูกปฏิเสธเว่ยซุนจึงเดินทางกลับบ้าน ครั้นเมื่อมาถึงบ้านคนในครอบครัวก็ทำบึ้งตึงเย็นซ่าเข้าใส่ มารดานั้นไม่มีท่าทียินดีเมื่อบุตรชายกลับถึงบ้านบิดาก็ไม่พูดด้วยผู้เป็นน้องสะใภ้ก็นั่งซักผ้าเฉยไม่เอ่ยปากทักทายแม้แต่ผู้เป็นภรรยาก็แซงอุ้มลูกไปทางอื่น เมื่อเว่ยซุนเอ่ยปากว่าหิวก็ไม่มีผู้ใดยกนำแกงมาให้ เว่ยซุนเสียใจไม่น้อยเขาอดทนอยู่สักพักและจึงเดินทางออกจากบ้านอีกครั้งไปยังแคว้นอื่นๆเขาไปเสาะแสวงหางานทำในหลายๆสำนักจนในที่สุดทูตแต่แหวนฉีก็รับเขามาเป็นที่ปรึกษาอยู่ในคณะของบัณฑิตหนุ่มทั้งหลาย เว่ยชุนได้ความดีความชอบมากเนื่องจากคำปรึกษาของเขาทำให้แคว้นได้ชัยชนะในสงครามและได้แผ่ขยายอาณาจักรกว้างใหญ่กว่าเดิม อีกทั้งยังได้เป็นพันธมิตรเนื่องจากได้รับคำแนะนำให้ผนึกกำลังกับแคว้นอื่นอีกด้วย ซุนได้รับแต่งตั้งให้เป็นขุนนางใหญ่ไม่ใช่แห่งแคว้นฉีเท่านั้นแต่ยังเป็นที่เคารพนับถือ ที่ปรึกษาให้กับแคว้นอื่นๆอีกห้าแคว้นด้วยเว่ยซุนจึงมีบรรดาศักดิ์ใหญ่โตได้จวนหลังใหญ่อยู่อาศัย อีกทั้งยังได้ทรัพย์สินเงินทองมากมาย วันหนึ่งเว่ยชุนจะต้องเดินทางไปติดต่อข้อราชการที่แคว้นลู่เมื่อเดินผ่านตำบลบ้านเกิดของตนก็ปรากฏว่าผู้เป็นบิดามารดาออกมารับอยู่ที่ระหว่างทางไกลจากบ้านหลายสิบลี้ เพื่อขอร้องให้แวะไปเยือนที่เมื่อเว่ยซุนไปถึงที่บ้านเก่าก็พบภรรยายืนค้อมศีรษะลงคำนับพร้อมกับนำน้ำชามาให้ ส่วนผู้เป็นน้องสะใภ้นั้นก็ถึงกับคุกเข่าก้มลงโขกศีรษะลงกับพื้นคำนับอย่างเคารพนับถือ เว่ยซุนจึงเอ่ยขึ้นว่าเหตุไฉนคนในครอบครัวของข้าจึงต้อนรับข้าอย่างเกรงอกเกรงใจอย่างนี้ละ ผู้เป็นภรรยาจึงกล่าวอย่างตื่นเต้นว่า ก็เดี๋ยวนี้ท่านพี่ไม่ใช่ท่านพี่คนเก่าแล้วเดี๋ยวนี้ท่านพี่เป็นขุนนางใหญ่ที่ใครๆก็เคารพนับถือไปทั่วทั้งหกแคว้นแล้ว จริงหรือไม่ ท่าน ท่านพ่อท่านแม่บิดามารดาและน้องสะใภ้ของเว่ยซุนต่างพยักหน้ากันเป็นการใหญ่ เว่ยชุนจึงยิ้มแล้วจิบน้ำชาแล้วจึงได้เอ่ยปากรำลาขอตัวไปทำราชการในเมืองหลวงต่อไป